ก็แอดมินหญิงก็ฝึกออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองนะครับหลังจากแอดมินหญิงก็คือฝึกออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองแล้วก็ส่งคลิปมาให้ผมดูนะก็ผมจะบอกว่าเดี๋ยวผมปรับโปรแกรมให้ใหม่และให้คำแนะนำนะครับซึ่ง ก็มาดูกันครับว่าท่าแรกนะครับ เขาให้เปิดด้วยท่า toes to bar ท่าเป้าหมายครับให้สังเกตดูครับสิ่งที่ต้องแก้ก็คือขายังเหวี่ยงอยู่ให้รู้นะถ้าขาก็คือเลยไปด้านหลังครับเลยลำตัวไปแล้วก็แสดงว่าใช้แรงเหวี่ยงนะครับเดี๋ยวผมจะตัดคลิปมาให้อธิบายอีกรอบนึงก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือเท้าถึงบาร์ขาตรงนะครับท่าที่2นะครับก็ผมบอกว่าให้ฝึกท่า around the world ไปเลยนะครับเพราะว่าเป้าหมายในอนาคตเราจะต้องปลดล็อกท่าเรา around the world นะครับเป็นท่าที่เราอยากได้นะครับซึ่งก็ตอนนี้ก็คือให้ปรับแก้ใหม่ก็ผมบอกเหตุผลนะครับซึ่งเมื่อให้แอดมินเขาฝึกเองนะครับเขาจะได้เข้าใจมันจริงอย่างที่ผมบอกมันครับ ท่าที่3นะครับก็มาดูกันครับ ท่าที่3ก็คือเป็นท่า leg ก็คือ L sit hold นะครับให้ฝึกแบบท่า L sit hold ขาค้างตรงให้นานที่สุดนะครับ ก็จำนวนเซตก็แล้วแต่แต่ละคนนะครับ5 4เซต5เซต6เซตอะไรก็ว่าไปแต่แอดมินหญิงเขาฝึกกัน8ท่านะครับซึ่งมาท่าเท่าไหร่ท่าที่4นะครับก็คือท่า side raise นะครับ ท่านี้ก็คือยกสะโพกไปด้านข้างขึ้นนะครับสลับซ้ายขวานะครับ ก็สำหรับคนใหม่ผมแนะนำนะครับให้ทำทีละข้างโฟกัสทีละข้างให้มัน fail นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาบอกเทคนิคนะครับ ต่างหากนะครับเดี๋ยวผมจะมาแจ้งรายละเอียดแต่ละท่าใหม่นะครับสำหรับแอดมินหญิงว่าจะต้องแก้ไขอะไรหรือยังไงนะครับ ซึ่งท่านี้ก็เป็นท่าก็คือ leg raise นะครับซึ่งให้ดูนะครับก็ยังใช้ขาเหวี่ยงให้ดูนะครับถ้าเท้าเลยไปด้านหลังนะครับเห็นไหมมันเลยเดินไปหลังก็แสดงว่ายังเหวี่ยงนะครับต้องปรับแก้ไขนะครับเดี๋ยวผมจะมาตัดคลิปอธิบายอีกทีนะครับนี่ครับ ยังใช้แรงเหวี่ยงอยู่นะครับค่อยปรับใหม่นะครับ ส่วนท่าต่อไปท่าอะไรนะครับท่าที่6นะครับก็ knee raise นะครับ ก็ท่านี้ขาไม่เหวี่ยงนะครับให้ดูนะครับท่านี้ขาไม่เหวี่ยงนะครับ knee raise นะครับ ให้ดูนะครับนี่
ไงพี่ดีไหมวันนี้
ส่วนท่าต่อไปนะครับ ท่าต่อไปก็คือเป็น knee raise ขาเดียวนะครับยกทีละขาสลับกันครับ ให้ดูนะครับ ส่วนท่าต่อไปนะครับก็ เป็นท่านะครับ ก็คือยืนกลิ้ง นะครับ standing ab wheel นะครับ ท่าที่7แล้วนะครับนี่ครับ ก็เดี๋ยวเราไปท่าสุดท้ายเลยนะครับท่าที่8นะครับก็คือเป็นท่า ab wheel นะครับท่าพื้นฐานท่าคุกเข่านะครับนี่ครับ ก็คือ8ท่านะครับแอดมินหญิงก็คือฝึกออกแบบโปรแกรมให้ตัวเองนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิป อธิบายไปแต่ละท่านะครับว่า ต้องควรปรับและแก้ไขยังไงนะครับมันมีบางท่าที่ต้องแก้ไขนะครับ ก็ทุกคนที่ผ่านการฝึกกับผมนะครับก็คือถ้าคุณอยาก สร้างตัวตนอยากเป็นแอดมินอยากเป็นผู้นำนะครับก็คุณจะได้เขียนโปรแกรมให้ตัวเองแบบนี้นะครับ